โย เตือนคนที่ท้อแล้วก็บอกให้ข้อหนึ่งเอาเพชรทองกลับไปฝากพ่อมึงใส่ความหวังแล้วก็เสกโลโซสมองใส่คิดแล้วก็ใส่ลงไปแรปใส่ไปในไมโครโฟนเขาเอาดจูแล้วก็กองลงไมค์มึงพูดอะไรฟ้องพ่อมึงดิสับขาหลอกแล้วก็ล่อมึงอีกใส่ลงเพลงแล้วไปอัดที่ห้องน้องกูพูดความจริงไม่ได้มาอ้อมค้อมสิ่งที่กูรอมาเป็นปีถามเรื่องยาอันนี้กูก็พร้อมไม่จำเป็นต้องยุ่งกับไอ้พวกโคลีนอย่าไปสนใจกับไอ้คำขอร้องพูดเรื่องเงินอันนี้กูพอมีที่จะเอาไปพัฒนาแรปตอนนี้กูมาดีไม่ได้มาแพ้ว่ะ
ในบางเวลามึงอาจจะเหนื่อยมึงต้องดูด้วยโชคลาภใครจริงๆตอนเหนื่อยมึงก็แค่ต้องพักเพราะมันไม่เคยจะฆ่าใครแล้วมึงก็ต้องการความมั่นใจเพราะมึงรู้ว่าต้องการอะไรข้างในแล้วมึงรู้จะแก่ใจตัวเองดีว่ามันถูกหรือมันผิดแล้วมึงจะว่าไงส่วนในพวก toxic enemy จับแดกไปให้เหมือนกับเป็นเบ้ก็วิแทงมันนี่ความแรงเก่งกว่าเยอะกว่าแล้วก็แซงมาดิมันก็แซงมาดิบางทีพวกปากหมามันพูดเราทำหูดับไม่ได้ยินไม่ต้องเสือกสนใจธรรมดาที่พวกขี้แซมันจะชอบอยู่ข้างใต้ตีน
ก็พวกกูมันเด็ก underground ที่ชอบมุดตัวอยู่ใต้ดินสั่งสอนให้พวกมึงได้รู้นอกจากได้ชั่วและได้ดีถ้าหลอนมึงก็ไปหาหมอเช็คระบบประสาทข้างใต้ตีนพวกมึงไม่มีเหี้ยแล้วน่าจะปากดีสุดท้ายพวกมึงก็ต้องยอมมากราบตีนกูไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกใครเวรก็พวกมึงไม่มีเหี้ยแล้วจะติดชนะอย่าเสียหลงทางเพราะมันติดกับดักเกรดเฉลี่ยมันจะน้อยหรือมากก็อยู่ตัวมึงละตอนนี้อยากทำ no flip no four I can got to give go home ไม่ได้สนใครจะติดชนะที่กูทำได้หมดเพราะมันพลิกกันละ I'm motherfucker
พวกกูมีแค่แรปไม่สนใครจะว่าไง มาจากสองแควลบคำดูถูกที่มึงนั้นพูดไป พูดแต่ไม่ทำกูมองแล้วโคตรอุบาทจัดชีวิตของแต่ละคนไม่ได้เหมือนกันแรปที่กูแรปเพื่อชีวิตและครอบครัวไม่มัวเสียเวลาสันทยายกับคนที่ไม่รู้จักเคียอะไรไอ้สัส